อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day อีกแล้วนะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในหัวของตัวละครผู้หยั่งรู้นั่นเองนะหรือว่าชื่อของเขาก็คืออีไรคลาสนั่นเองนะครับผมโอเควันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ skin ผู้เดียวดายนะเป็น skin จาก อ่าร้านค้าที่ขายได้ตามทั่วไปนะครับเป็น skin ของดาวจรัสฟ้านะคือป๋าเปิดขายเปิดปราบขายเลยนะ เปิดขายถาวรนะครับไม่มีวันปิดนะครับนะใครที่เห็นว่า skin นี้หล่อเหลายังไงก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับหรือว่าใช้บัตรม่วงแลกกันมาได้เนาะ โอเคครับผมนะตัว skin นี้นะฮะก็อีไลก็จะใช้ผ้าปิดตาแบบ เป็นที่คาดผมนะอ่า แล้วก็มีนกเนี่ยเป็นนกฮูกแล้วก็มีแว่นขยายอยู่นะ ก็ขอพูดกันนิดนึงนะครับนะตัว skin อีไลเนี่ยมีการสูบบุหรี่ด้วยนะครับผมก็ขอพูดก่อนนะครับว่าบุหรี่ทำร้ายร่างกายแล้วก็เออเป็นผลผลเสียต่อปอดของเรานะต้องไปสูบครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรทั้งสิ้นนะแล้วผมบอกเลยว่าคนที่สูบบุหรี่เลิกยากมากๆครับผมนะเออวันหนึ่งต้องสูบแบบเป็นซองอ่ะซองละหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะคือเพื่อนๆเอาไปตังไปเติมเกมดีกว่าเออเอาไปกินขนมดีกว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าคุ้มค่ากว่ามานั่งซื้อบุหรี่เยอะ สูบไปก็ทำให้ปอดพังอะไรพังด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็มากันสาระนิดนึงนะครับนะก็จะเตือนน้องๆในช่องผมก่อนนะครับว่าเออเนี่ยถึง skin เนี้ยมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่ต้องไปลอกเลียนแบบเนาะอันดีๆเราก็เลียนแบบได้แบบเออคอสเพย์เป็นอีไลหล่อๆอย่างเงี้ยก็ได้นะโอเคเรามาเป็นในส่วนของเครื่องประดับขนนกขาวนั่นเองนะโอ้โหเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงนะหรือว่าระดับ A อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันด้วยว่าเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับเนี่ยเป็นยังไงนะ ไปกันเลยจ้า โอเคผมมาเจอในของของดารีโอเมมโมรี่อีกแล้วนะ <laughs> เกมที่แล้วก็เจอดารีโอเหมือนเดิมเลยโอ้โหเจอเป็นเจกีแช่ โอ้โหวิ่งโมงโมงฮันเตอร์เลยดีกว่าโอ้โหเกชานี่อยากจูขึ้นมาทันทีเลยพับไม้โชว์มาหนึ่งนาทีก่อนนะครับ โอ้โหมีคนจูอยู่นะเป็นเอมิลนะครับ อ่าโดนไปแล้วหนึ่งทีนะ ก็ตัวนกเรายังไม่กลับมาเลยนะฮะก็ดูที่เครื่องประดับด้วยนะครับเครื่องประดับเนี่ยก็จะเป็นขนนกสีขาวใช่ไหมเออชื่อเครื่องประดับก็จะมีแบบขนนกออกมานะเออเดี๋ยวเราส่องก่อนอ่าเห็นไหม ตอนเราของเพื่อนเนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะครับนะ ก็ไปประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะส่งนกให้เพื่อน อ๋ออ๋อเห็นไหม โอเค นกก็จะแบบว่าเปลี่ยนเป็นสีสีส้มๆหน่อยนะครับ ก็คือเป็นสีเครื่องประดับของตัวนี้เลยนะ อ่า ตรงเครื่องประดับของเราเนี่ยก็จะมีขนนกร่วงออกมานิดๆหน่อยๆกระปิดกระปอยนะครับนะโอ้โหเป็นเครื่องประดับที่ขายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะเพชรม่วงเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราปั่นกันมาได้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอ้โห เหมือนเทเลมาหาในของของคุณหมอนะกีชา เอาวะเอาวะโดนแล้วว่ะ วิเอด้ากับเอมิลเขาฮิวกันแล้วอ่ะ <laughs> ช่วงนี้เอด้าเอมิลเป็น skin คู่มานะ โอ้โห หลายๆคนก็มีกันเยอะแล้วนะ เป็น skin ม่วงที่เปิดขายในร้านค้านะครับ แต่ว่าเป็นเปิดขายเป็นช่วงเวลาเนาะ ถ้าหายจากตลาดไปแล้วก็จะไม่กลับมาขายอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ฮัลโหล เราก็ แอบไว้ก่อนนะ ก็มาติดแกน โอ้นั่งโซนเครื่องเราด้วยนะ ในของคลิปที่แล้วเนี่ยที่เป็นลูก้า ซี โอ เอ ห้าเนี่ยคือเรื่อง เอฟ พี เอส ตกเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ คือในของคลิปนี้เนี่ยน่า เอฟ พี เอส จะไม่ตกนะดูกันลื่นๆเลยนะ เพราะว่าผมไปแก้ไขมานะ ฮัลโหลมาแล้วนะกีชา โอ้มาว่ะมาว่ะ งานตีเกินงานตีตีเกินไม่โดนนะครับงานก็มาดิแกโดนโดนโดน โอเคสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มคุ้มเฟสเลย มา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 เดี๋ยวเราปั่นไปก็อ้าวคุณหมอโดนแล้วอ่ะ จะกลัวเชี่ยกลัวรอดยากอีกหนึ่งตัวเลยนะ เราโอ้โหมีการส่งฮิวมานะโอ้โห สองคนนั้นเขาอยู่ด้วยกันเลยอ่ะอย่าเขาว่าส่งฮิวมาปุ๊บก็จะฮิวกันเลยนะ โอ้ย เสียงหมาเห่าดังเกิน ขออภัยเสียงหมาเห่าด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ้เจ้โอ้ตีตีลูกกล่องเกินนะโอ้มาแล้วครับ โอ้ยหมาเห่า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  ก็บล็อกไปก่อนนะแจนโอ้โห เอาวะ เอาวะเอาเอาพุ่งมาโดนครับผมจังหวะนี้นะ อ่าผมจะพูดแข่งเสียงกับหมาเห่าแล้วเนี่ย อ๋อคุณหมอเนี่ยเป็นเฟสสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่น่ารอดนะ โอ้เหมือนเขาไม่โซนเครื่องผมด้วยนะแบบนี้ก็หวานหมูสิครับแจน เจ๊กีแชร์ผมปลาหมึก <laughs> โอเคนั่งรอๆกันตรงนี้ก่อนนะในของของอีไลนะ เอาวะเอาวะเอมิลย่องมาแล้วอ่ะโอ้โหนี่มันอาชีพเก่านะเป็นโจรย่องขโมย <laughs> จอมโจรขโมยหัวใจเอด้า เอด้าก็ปั่นอยู่ขอบขอบแมปเลยนะ เอ้มาช่วยเราหน่อยเอมิลเอมิลครับผม เอาวะย่องมาแล้วว่ะทันเฟสปะเนี่ย กีชาเล่นตีเทอร์เลอร์นี้สนุกเลยนะโอ้ตีตีแจกแผลเลยนะ ไม่เอาเทอร์เลอร์ครับผมเอาวะเอาวะโอ้ยเอมิลช่วยมองหน้า เอ้าล้มไปแล้ว ไม่เป็นไรใจไกลได้นกแล้วไกลได้นกแล้วขนาดได้หนึ่งตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไม่ค้ำเครื่องเดิมนะครับนะ อันนี้เราบอกเพื่อนไปก่อนว่าเรามีนกหนึ่งตัวนะครับโอ้ยนักจิตวิทยาส่งมาอีกแล้ว โอ้ปวดหัวจังเลยโอ้โหปวดหัวมากเลย ขอฮิวหน่อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเป่านกหวีดแล้วก็อยู่ๆหายดีงงเลย <laughs> แล้ววันนี้ยิ่งแสดงอภินิหารจริงๆนะโกเซอร์เนี่ย อันนี้กีชาเธอเนี่ยมันยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับลักไก่โอ้โหโดนเรียบร้อยแต่ของนกของนกอ้าวนกเจียววิโป้งได้ได้ได้นะได้นะเอมิลนายต้องวิ่งฉีกแล้ว เอาวะเอาวะเอมิลวิ่งฉีกแล้ววะ เอาวะ อีไลเป็นผู้เดียวดายนะเป็นผู้เดียวดายแล้วก็เป็นผู้เสียสละแล้ว ไอ้เรียบร้อยครับผมเอมิลรอดนะแบบนี้ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องนี้ดีกว่านะ โอ้เอมิลจุ๊กนานอยู่เนี่ยรอบนี้เอาเรื่อง <laughs> คำห้ามพูดของไอเดนนั่นคือจุ๊กนานนะถ้าพูดปุ๊บเพื่อนล้มเลย <laughs> อาถรรพ์จริงๆโอเคเดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อนว่าเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนะโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวให้เอด้าเข้าหรือว่าผมเข้าอ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน เอด้าอยู่ตรงไหนนะอุ้ยเอด้าอยู่ตรงนั้นนะโอเคผมก็เข้าเองนะ มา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 กี้กีชาจะโซนร้อยหลีเปล่า โอ้โซนผิดทางเลยนะไปทางนั้นโซนผิดทางโอ้ยโอ้ยมามาถูกทางว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเห็นเราอ่ะเหมือนเห็นเรานะ ก็มาในจานก็มาใน ในจานอันนี้โดนนะโอ้โห มือยาวเรื่องเลย วิวิจุดเครื่องเลยเหรอ เฮ้ยจุดละทึกเกินเพื่อนยังไม่ได้ย้ายจุดเลย โอ้หัวใจเต้นหัวไม่กล้าเปิดนะ ไปแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเปิดประตูพระจันทร์ดีกว่านะพระจันทร์พระจันทร์จ้าฉันกำลังจะไปหาเธอพระจันทร์ เอด้าน่าจะอยู่ประตูฝั่งพระจันทร์หรือเปล่าไม่มีคนเปิดเนี่ยก็นะกีชาเล่น teleport นะครับนะอย่าลืมว่าเขา teleport ไปหาคุณหมอต้นเกมนะ โอ้ยล้มไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ป่วยนะ โอ้โหแล้วประตูเพิ่งเปิดด้วยอ่ะเอาละเอาแล้วครับผม เอาแล้วครับผมผมว่าได้เวลาย่องหนีแล้วนะ ตืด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 โอ้น่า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 เฮเลมาเป้าเฮเลมาเป้า ไม่เฮโอ้โหเฮเฮมา เฮมาพอดีเลย อ๋อมันมันยังไงล่ะครับโอ้โหอย่าอย่าอย่าพุ่งไปพุ่งไปไปแอบแอบแอบเนียนไปกับพงหญ้าเนียนกันไปป่าป่าไม้ โอ้ หวาดเสียวเหลือเกินโอ้ my god โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โห น่ากลัวมากเลยเดี๋ยวเราเก็บรอยเท้าก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยได้ยินเสียงโอ้ยเอด้าจะไปเปิดประตูทำไมแล้ว โดนโดนโดนอย่างงี้โดนโอเคเดี๋ยวเรามาลงท่อดีกว่านะเดี๋ยวเราจู้แถวท่อนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกีชารู้มากเกินนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็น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 นะ ไม่ แกล้งเราปะเนี่ยโอ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยน่ากลัวเกินไอ้ตาแดงจะหมดแล้วนะ โอ้ยอุ้ยไม่เห็นจริงอ่ะ เฮ้ยกีชาเธอต้องไปตัดแว่นแล้วเนี่ย แว่นแล้วเนี่ยต้องกัดแล้วเนี่ยสปอนเซอร์แว่นต้องเข้าแล้วเนี่ยโอ้โหกลับมาเฝ้านะ กลับมาโซนนะ เอามา ยังไงอะประตูฝั่งนี้เปิดได้เท่าไหร่แล้วอะ ก็มาดิแจนโอ้โหก็แจนถือพัดมาดิครับ ก็มาดิครับอันนี้อย่างนี้แล้วต้องโดนแล้วสวนกระแขโอ้ยยังโดน ยังโดนอยู่ จานครับผมผมไม่ดื้อแล้วนะผมจะไปลงท่อแล้วเอาผมยังไงจับได้เปล่าโอ้จับได้นะไม่ต้องเข้าบ้านเล็กแล้ว อันนี้เราเนี่ยมันยังไงล่ะครับก็ชัยโยโหที่อยู่ชนะแล้วครับผม ได้ลงท่อคนเดียวแบบหล่อๆนะ เออใครก็ เอาผมไม่ลงนะยกเว้นท่อโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 จับวางคืออะไรล่ะครับแล้วหัวใจเต้นคืออะไรอะมาว่ะมาว่ะกีชาว่ะกีชาเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเนียนเหรอครับก็มาดิจานโอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ วิจากหน้าด้วยนะ รู้มากเกินโอ้ยวินกล่องวินกล่องอันนี้สวนกระแขโอ้ยสวย เดี๋ยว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 อุ้ยเวียนกล่องนะ รู้จักวิชาเวียนกล่องเปล่าโอ้โห เกินไปเกินไป เกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะเวียนได้นะนกจะมาแล้วด้วยนะเอดาลุกขึ้นมาแล้วนะกีชา จานจาน จานนกผมมาแล้วจานโอ้โหเรียบร้อยครับผมผู้พลิกผันอนาคตนะ โอ้โหเอาว่ะฉายานี้ไม่อยากได้เลยอันนี้อยากรอดมากกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดสวนอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่มันโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตราย อืมไม่ได้แล้วเกชาวิจานจานหลงเฮ้ยมาส่งอะไรล่ะบอกว่าท่ออยู่ตรงนี้ออกประตู มามามาจานโอ้โหโอ้โหฟ้าดักแน่เลยแค้นเกินแค้นเกินนะ เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอาอ่ะผู้ได้อยู่ใกล้ฉันนะ อันนี้เราออกหลุมนะโอ้ยไม่ได้ว่ะต้องต้องเกาะไม้ก่อนอันนี้อันนี้พุ่งว่าพุ่งเหรอพุ่งเหรออุ้ยเราไปหลุมไม่ทันนะคำปิ้นหมด อันนี้มันเกิดขึ้นแล้วใจเหลือเกินเนี่ยจานจานใจเย็นดิครับก็มาดิจานก็มาดิจานก็มาดิถ้วยโอ้โห อุ้ยอุ้ยหลงหลงหลงจานหลงจานหลง เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะอะไรก็เอาผมลงไม่ได้ยกเว้นท่อนะครับนะต้องไปแล้วท่อเนี่ยต้องไปแล้วโอ้ยไม่ได้ไม่ได้หายกันไวเกิน ไม่ได้อะเราต้องเอานกตัวหนึ่งก่อนนะเอานกตัวหนึ่งก่อนนะโอ้โห quest ยากเกินเอานกตัวหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจานปีนตามมาแล้ว ก็พับไม้โชว์ไปหนึ่งนาทีนะโอ้ยจานจานใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหพังไม้เลยเหรอเป็นนกจะมาแล้วนกจะมาแล้วมาดิครับโอ้โหลงโอ้ยโอ้ยกดผิดเฮ้ยเฮ้ยท่อท่อท่อเฮ้ยลงได้นี่โคตรท่อรอเลยนะลงได้โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะโอ้โห โอเคครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างในของเกมนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดการอัพวิดีโอของผมนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันจ้า